ออกมานะครับอันเล็กๆเนาะ แล้วก็ที่เราใช้บ่อยไอ้ laser pointer ที่เราเห็นนะหรือที่เราซื้อมาตัวเล็กๆอ่ะมันเป็นอะไรนะสังเกตไหมมันเขียนว่าอะไร สังเกตไหม
เออ
ฮีเลียม นีออนป่ะ ลองไปเช็คดูนะสีแดงๆที่มันออกมานะหรือเป็นอะไรนะลองไปดูเนาะเป็น laser pointer ที่เราใช้กันทั่วไปนะครับอันนี้ลองดูตรงนี้เนาะมันก็จะจริงๆก็คือ 3 กระบวนการที่สำคัญนี่แหละนะครับก็คือ1
เอาละ ไม่ได้
absorption 2ก็คืออะไรครับ spontaneous
ทีแรกกะจะเก็บไว้ให้น้องรหัสไม่เอาละ
emission 3ก็คืออะไร stimulate emission ใช่ไหมมันก็คือถ้าสมมติเอาง่ายๆถ้ามีแฟลช
ไม่เอาละให้ละ
เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานไหมเป็น
รหัสบอกให้เก็บไว้
flash lamp เนี่ยใช่ไหมครับก็คือ ไฟแฟลชเนี่ยกระตุ้นนะลองดูเนาะ
แคลคูลัสเดี๋ยวเรียนไปแล้วมันจะลืม
กระตุ้นตัวนี้เป็น ruby laser นะครับกระตุ้นไอตัวเจ้าของแข็งนี้คือทับทิมเนี่ยใช่ไหมให้มันเกิดความไม่เสถียรใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็มันก็ปลดปล่อยพลังงานแล้วก็เป็นไงสะท้อนกลับไปกลับมาในกระจกใช่ไหมครับสุดท้ายก็เป็นไงถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันก็
อนาคตต้องใช้ไม่กลับมาดูอีก
ปล่อยเลเซอร์ออกไปใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้กระบวนการตรงนี้ไอ้ที่มันกลับไปกลับมาซ้อนกลับไปกลับมาเนี่ยมันเวลาที่ใช้มันแป๊บเดียวใช่ไหมครับถูกไหมแป๊บเดียวที่เราเปิดสวิตช์ปุ๊บมันก็ ใช้เลเซอร์ได้เลยใช่ไหมครับมันก็คือใน ช่วงเวลาสั้นๆที่เราไม่สังเกตไม่เห็นนะ
ไม่ทราบครับ
เนาะ ก็คือนี้เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้เป็น ruby laser นะครับหรืออีกอันหนึ่งที่อาจารย์ให้ตัวอย่างไว้ก็คือไอ้ฮีเลียมนีออนเลเซอร์ใช่ไหมก็คือเป็นแบบแก๊สบ้างใช่ไหม
ใช่วันที่ 18 ซึ่งยังหาทางไปไม่ได้เลย
อันนี้เนี่ย
จะไปกันยังไงก็ไม่รู้
ไอตัวฮีเลียมนีออนเลเซอร์เนี่ยมันก็จะมีแก๊ส2อันก็คือแก๊ส
ผมก็จะต้อง ฮะ
ฮีเลียมกับแก๊สนีออนผสมกันอยู่ข้างในนะครับนี้ไอ้มันก็จะมีตัวเขาเรียก
เออจะต้องไปซ้อมก่อนวันที่18 เนี่ย
ศักย์ไฟฟ้าหรือว่าตรงนี้ก็คือใช้เป็น radio frequency generator ก็คือตัวที่ให้ไฟฟ้ากระแสสลับนะครับพอให้ กระแสเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ตอนแรกบอกขอกลับบ้านก่อนได้ไหมไม่ได้ครับ
แก๊สเกิดการแตกตัวใช่ไหมครับ มันก็จะมีกระบวนการก็คือแก๊ส
น้องต้องมาซ้อมก่อนนะ
ไอตัวแหล่งกำเนิดตัวนี้นะครับก็ไปกระตุ้นให้แหละครับ ฮีเลียมเนี่ยอยู่ในสถานะที่ไม่เสถียรใช่ไหมก็คือ
วันนี้น้องเพลงร้อง มนต์ยาเป่าทราย
จาก ground state เนี่ยขึ้นไปที่ระดับชั้นพลังงานหนึ่งทำนองเดียวกันก็ไปกระตุ้นให้แหละครับ
เรา เผ่าทราย
นีออนใช่ไหมครับจากสถาน ground state ให้ไปอยู่อีกสถานะหนึ่งที่พร้อมที่จะปลดปล่อยพลังงานออกมาใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยไอจังหวะที่ฮีเลียมตรงนี้นะครับปลดปล่อยออกมาเนี่ย
คน จะเดิน ร้องไง ไม่เห็นจะร้องได้เลย เราเป่าทราย
ไอโฟตอนที่ฮีเลียมปลดปล่อยออกมาเนี่ยตรงนี้นะครับมันก็จะไปแล้วครับ
มันน่าจะสอนก่อน sport day ด้วยซ้ำมั้ง ไม่ร้องเดี๋ยวพี่สิบจอด
ทำให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่า stimulate emission ของอะไรนีออนก็คือใช้โฟตอนที่ได้จากฮีเลียมตรงนี้ไปกระตุ้นเนาะ ให้เกิดอะไรครับ stimulate emission นะครับ กับนีออนแล้วให้โฟตอนที่มีความเข้มก็คือ
ใช้แสงจากฮีเลียมไปกระตุ้นที่นีออนให้นีออนโผล่มาสองสาย
ให้โฟตอนออกมาถ้าหนึ่งกระบวนการนะให้โฟตอนออกมา2ตัวใช่ไหมครับ
แค่นั้นแหละ
แล้วปลดปล่อยความยาวคลื่นในช่วงแสงสีแดงให้เราเห็น นะครับอันนี้ก็คือเป็นกระบวนการก็ หลักการคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่ามันก็คือเขาเรียกว่ากลไกข้างในมันอาจจะซับซ้อน มากไปกว่าหน่อยใช่ไหมแต่หลักการพื้นฐานเนี่ยมันก็คือเหมือนกันนะครับ
ซับซ้อนซับซ้อนเนาะ
เนาะ หลักการพื้นฐานเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างใช่ไหม CD กับ DVD ใช่ไหม ก็จริงๆการทำงานคล้ายกันเพียงแต่ว่า DVD นั้นความจุเป็นไง มากกว่า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะใช้เลเซอร์อ่านได้ จะเห็นว่า DVD เกือบทั้งหมดจะต้องถูกฉาบไปด้วย สารที่มันเป็นไงสามารถสะท้อนแสงได้ ถูกป่ะถ้าไม่สะท้อนมันก็ไม่มีอะไรอ่านกลับมาไม่ได้ใช่ไหมครับถูกป่ะ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วเนี่ยแผ่นดิสหรือว่าแผ่นดิสทั่วไปเนี่ยมันจะถูกฉาบด้วยโลหะอยู่ข้างบนใช่ไหม เพื่อที่จะให้มันสะท้อนแสงกลับไปที่ตัวอ่าน เลเซอร์นะครับมันก็คือมีเลเซอร์ใช่ไหมตกกระทบแล้วก็มีตัวอ่านใช่ไหมครับแล้วก็มีกลไกในการอ่านนะครับ ก็ลองไปเปิดดูถ้าสนใจเนาะมันไปเปิดอินเทอร์เน็ตหรือว่าเปิดหนังสือเพิ่มเติมเอาแล้วกันนะครับลอง หมดวันนี้ นิวเคลียร์ฟิสิกส์ ก็เดี๋ยวเรียนสักถึงเรื่องของพลังงานยึดเหนี่ยวนะครับแล้วก็พอแล้ววันนี้เนาะก็ สรุปก็คือว่าอาจารย์ไม่ให้การบ้านเพิ่มแล้วนะแต่ว่าให้แบบฝึกหัดไปทำมาเองนะครับอันนี้ไม่ใช่การบ้านนะไม่ต้องมาส่งนะครับเนาะลองไปทำมาเองนะครับ ลองไปทำมาเองถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้มาถามนะครับเนาะ นี้ ก็มาดูนะครับวันนี้ก็จะ ขึ้นเรื่อง ถัดไปก็คือเรื่องนิวเคลียร์ฟิสิกส์เป็นเรื่องสุดท้ายนะครับชีทชุดนี้ก็คงวัน
มาผิดอัน
อังคารก็คงหมดแล้วนะครับแล้วก็
นั่นน่ะ
วันอังคารจะเฉลยการบ้านให้ด้วยเนาะมันก็คือยังมี2ชุดใช่ไหมที่ยังค้างอยู่ก็คือเรื่องของแสง2ชุดแสง1กับแสง2ใช่ไหมครับที่จะไม่เฉลยให้เนาะแต่แสง1มันก็ไม่มีอะไรมากก็ง่ายๆอาจจะมีซับซ้อนหน่อยก็คือตอนที่เป็นแสง2นะครับแล้วก็เวลาที่เหลือครั้งสุดท้ายที่เหลือก็อาจารย์อาจจะทบทวนให้ว่าเราเรียนอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็
ไม่ใช่อยู่ไหนอะ ขอบคุณครับ
ข้อสอบ ก็คงมีทุกเรื่องนะครับเพียงแต่ว่าน้ำหนักมันจะไปทางไหนก็น้ำหนักมันจะเท่าๆกันนะครับแต่ว่า ก็อย่างที่บอกก็คืออาจจะสัก 50% มันก็อาจจะแนวการบ้านอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็อีก 50% ก็คือ มันก็ต้องยากขึ้นนะครับ ไม่มีครับกากบาทไม่มีครับ แสดงวิธีทำกับหรือว่าอาจจะมีเติมคำ อะไรนะถูกผิดไม่น่าจะไม่เอาแล้วไม่มีแล้วมันไม่ค่อยวัดอะไรเท่าไหร่บางที อะไรนะฮะ กี่ข้อ ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ ได้ดูจริงจังว่าจะเอากี่ข้อดี แต่อย่างน้อยๆมันน่าจะอย่างต่ำๆนะถ้าได้สัก6 ข้อใหญ่ๆขึ้นไป
หลายๆข้อ หลายๆข้อโอ้โหไม่เอาข้อใหญ่
6 ถึง 10 ข้อเนี่ยประมาณ
หลายๆข้อ
ก็บอกแล้วว่าทุกบทไง ประมาณคือน่าจะเฉลี่ยแล้วก็คือน่าจะออกพอๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะมีข้อใหญ่แล้วก็มีข้อเล็กๆอยู่ข้างในนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะก็คงไม่ได้ละเอียดยิบอะไรเงี้ย ก็ลองดูนะครับยังไม่รู้ว่า
เรียนเรื่องอะไรไปมาบ้างวะ
จะออก
ไฟฟ้า
ในแนวไหนหรือว่ายังไงแต่ก็คือมันก็หนีไม่พ้นในแนวแบบฝึกหัดหรือแนวการบ้านอะไรเงี้ยนะครับมันก็มีบ้างแหละเนาะอย่างที่อาจารย์บอกก็คือข้อสอบเนี่ย
เป็นอะไรไฟฟ้ากระแส อะไรนะ ไฟฟ้า เคอร์ชอฟ
มันต้องมี 50% น่ะที่เราต้องน่าจะต้องทำได้ใช่ไหมครับถูกป่ะอีก 50% มันก็ต้องวัดคนละใช่ไหมว่าแบ่งเกรดอ่ะใช่ไหมครับไม่งั้นมันก็ตัดเกรดไม่ได้ใช่ไหม
ไฟฟ้ากระแสสลับ แสงใช่ไหม เลน ลักษณะอุปกรณ์
แล้วก็ข้อสอบน่าจะมีทั้งคำนวณและ
อะไรอะ ฟิสิกส์ยุคใหม่
ทฤษฎีบ้างเนาะ
ฟิสิกส์อะตอมฟิสิกส์นิวเคลียร์
ไม่คำนวณอย่างเดียวอาจจะมีถามนู่นถามนี่บ้างก็ลองดูนะครับก็ลองอ่านดูเดาใจอาจารย์แล้วกันอาจารย์จะถามเรื่องอะไรเนาะ
มีอะไรที่เรายังไม่ได้พูดอีก นั่นแหละ
มันมีทฤษฎีตั้งเยอะแยะใช่ไหมที่อาจารย์คือจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์บอกนักศึกษาทุกคนนะไอ้PowerPoint ที่อาจารย์แจกไปเนี่ยมันก็คือเป็นแค่ guideline ใช่ไหมถือว่า จริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะมาทำนี้ได้อาจารย์ต้องไปอ่านหนังสือเป็นเล่มๆใช่ไหมกว่าจะสรุปอย่างนี้มาได้ใช่ไหมครับถูกป่ะจริงๆมันมาจากหนังสือเป็นเล่มๆนะครับเนาะนั้นแค่นี้จริงๆแล้วไม่พอนะครับต้องไป
อันนี้เป็นเล่มเล่ม
หาอ่านอีกนะครับเนาะ ลองดูนะครับ เรื่องของเราเนาะนิวเคลียร์ฟิสิกส์เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เรื่องนิวเคลียร์ฟิสิกส์ก็ อาจารย์คงไม่เขาเรียกลงรายละเอียดเยอะมากเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าก็จะให้รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะแล้วก็ มัน เรื่องที่สำคัญอย่างเช่นอะไรพลังงานยึดเหนี่ยวใช่ไหมพลังงานนิวอะไรพลังงานยึดเหนี่ยวใช่ไหมแรงนิวเคลียร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเรื่องของการอะไรสลายตัวใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องของอะไรครับอาจจะมีเรื่องของสมการนิดหน่อยใช่ไหมแล้วก็ปฏิกิริยานิดหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะเพื่อให้เห็นประโยชน์ใช่ไหมครับของนิวเคลียร์เนี่ยว่ามีอะไรบ้างประโยชน์ของนิวเคลียร์ที่เราเห็นมีเรื่องอะไรบ้าง โรงไฟฟ้าใช่ไหมแต่ว่ามันก็มีข้อถกเถียงกันอยู่ใช่ไหมว่าโรงไฟฟ้าจะปลอดภัยไหมมันก็คือถ้าเรา เขาเรียก control ดีๆเนี่ยมันก็ปลอดภัยยกเว้นอย่างเดียวคือเราเขาเรียกห้ามธรรมชาติไม่ได้ใช่ไหมว่าอย่างที่ผ่านมาใช่ไหมมันมีปัญหาเรื่องของอะไร แผ่นดินไหวใช่ไหมทัวร์ มันก็เลยทำให้ โรงไฟฟ้าเป็นไง มีการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสีใช่ไหมมันก็เลยทำให้เกิดอันตรายขึ้นใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเขาเรียก ศึกษาดีๆหรือว่าควบคุมดีๆมันก็เป็นประโยชน์กับเราเยอะนะครับลองดูเนาะ ลองดูเริ่มนะครับ ก็ จริงๆแล้วฟิสิกส์นิวเคลียร์ก็คือ ศึกษาอะไรที่มันอยู่ในนิวเคลียสนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำว่านิวเคลียสมันก็คือเมื่อก่อนก็คือมันเริ่มจากอะไรนะแบบจำลองอะตอมของใครนะรัตเทอร์ฟอร์ดใช่ไหมครับที่บอกว่ามีประจุบวกใช่ไหมครับอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็มีประจุลบเป็นไงครับล้อมรอบใช่ไหมครับจากนั้นมาแบบจำลองอะตอมมันก็คือจะคล้ายๆแบบนี้หมดใช่ไหมครับอันนี้เนี่ย ก็มีคนตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วทีนี้ถ้ามีประจุบวกอยู่ด้วยกันใช่ไหม ประจุบวกอยู่ด้วยกันมันสมควรที่จะเป็นไงครับผลักกันไหม ผลักกันใช่ไหมครับถูกป่ะแต่มันอยู่ด้วยกันได้ยังไงใช่ไหมก็แสดงว่ามันต้องมีแรงพิเศษอีกอันหนึ่งใช่ไหมครับก็คือเรียกว่าแรงอะไรครับ นิวเคลียร์ใช่ไหม ที่เป็นไงทำให้ประจุบวกนั้นสามารถเป็นไงครับ อัดแน่นอยู่ด้วยกัน ในขนาดที่เท่าไหร่ครับ10กำลังลบเท่าไหร่12ถึง10กำลังลบ14ได้ใช่ไหมถึงว่าระยะนะครับก็คือในนิวเคลียสเนี่ยมันก็คือประมาณ10กำลังลบ12ถึง10กำลังลบ14ใช่ไหมมันก็คือมันอยู่ได้ยังไงใช่ไหมมันก็คืออยู่ได้เพราะว่าแรงพิเศษที่เราเรียกว่าแรงนิวเคลียร์ใช่ไหมครับและ เขาก็ค้นพบก็คือหลังจากนั้นต่อมาเขาค้นพบอนุภาคอันหนึ่งก็คือเรียกว่าอนุภาคอะไรนะ นิวตรอนใช่ไหมครับที่ ไม่มีประจุใช่ไหมแต่มีมวลพอๆกับอะไร โปรตอนใช่ไหม ถูกป่ะ นั้นข้างในเนี่ยนะครับในนิวเคลียสมันก็จะมีแรงที่เรียกว่าแรงนิวเคลียร์เนี่ยสามารถยึดเหนี่ยวไอ้พวกเนี้ยก็คือโปรตอนและนิวตรอนเนี่ย ให้มันอยู่ด้วยกันเนาะซึ่งคนค้นพบนิวตรอนก็คือแชดวิกนะครับก็ไอเรื่องการค้นพบก็ใครสนใจก็ไปดูต่อเองแล้วกันนะครับนี้เรามาดูนะครับก็มวลใช่ไหม มวลเนี่ยนะครับ มันจะมีมวลของโปรตอนมวลของนิวตรอนและมวลของอิเล็กตรอนใช่ไหมมวลเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ย มันจะเขียนในรูปในหน่วยของเขาเรียกกิโลกรัมก็ได้หรือหน่วยที่เป็น U ก็ได้เคยไปดูตามตารางธาตุใช่ไหมมันจะเขียนว่าหน่วยเป็นอะไรกี่ U กี่ U กี่ U ใช่ไหมครับถูกป่ะ เลขอะตอมอ่ะ เลขมวลขอโทษไม่ใช่เลขอะตอมเลขมวลใช่ไหมครับจริงๆถ้า23ใช่ไหมครับแต่เลขมวลมัน23แต่จริงๆแล้วเนี่ยมวลของธาตุนั้นไม่ใช่23จริงไหมอาจจะเป็น 22.9 หรือ 23 จุดอะไรเงี้ยนะครับนั่นก็คือตรงนั้นอ่ะคือหน่วยที่เป็น U ใช่ไหมครับถูกป่ะ U หรือถ้าดูเนี่ยมันก็อาจสามารถที่จะเขียนมวลในรูปของพลังงานก็ได้เพราะว่าจากความสัมพันธ์ของไอน์สไตน์เนี่ยเขาบอกว่า อนุภาคทุกชนิดขณะที่มันอยู่นิ่งเนี่ยมันสามารถมีสิ่งที่เรียกว่าพลังงานมวลนิ่งได้พลังงานมวลนิ่งมีค่าเท่ากับ mc square เนาะซึ่งเดี๋ยวค่อยไปดูต่อไปนะครับ ก็ อันนี้ก็คือถ้าเราดูเนี่ยมวลของโปรตอนเนี่ยใช่ไหมใหญ่มากเมื่อเทียบกับมวลของอิเล็กตรอนใช่ไหม ระหว่างมวลกับโปรตอนกับมวลของนิวตรอนเนี่ยมวลของนิวตรอนมันจะใหญ่กว่ามวลของโปรตอนนิดหนึ่งใช่ไหมขนาดมวลจะใหญ่กว่านิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราดูนะครับ โปรตอนเนี่ยก็จะใหญ่เป็นเท่าไหร่ 1,836 เท่า ของอิเล็กตรอนใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นกรณีของ นิวตรอนก็จะประมาณเท่าไหร่ 1,839 เท่านะครับแล้วก็มวลก็ตามนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นมวลพื้นฐานของมันทีนี้เรามาดูนะครับก็ สัญลักษณ์อันนี้ก็เป็นการทบทวนเคมีไปเบื้องต้นไปแล้วกันเนาะก็คือสัญลักษณ์มันคืออะไร X Z A ใช่ไหมถูกป่ะเพราะฉะนั้นตัว A ตัว Z ก็คืออะไรครับเราเรียกว่า atomic number ใช่ไหมก็คือบอกค่าอะไรประจุใช่ไหมครับประจุอะไรบวกกับประจุลบอย่าลืมว่าอะตอมมันต้องเป็นกลางทางไฟฟ้าประจุบวกกับประจุลบต้องมีค่าเท่ากันใช่ไหมครับแล้วก็ตัว A มันก็คือเราเรียกมันว่า mass number ใช่ไหมหรือเลขมวลใช่ไหมครับแต่เลขมวลเนี่ยไม่ได้หมายถึงมวลจริงๆของอะตอมใช่ไหมถูกป่ะ แต่ตรงนี้มันสามารถที่จะช่วยบอก จำนวนของอะไรได้นิวตรอนได้ใช่ไหมเพราะว่าเอา A ลบ Z มันจะด้วยได้จำนวนของอะไรครับนิวตรอนในนิวเคลียสใช่ไหมครับจำนวนนิวตรอนในนิวเคลียสนะครับ ซึ่งในนิวเคลียสเนี่ยเราเรียก อนุภาคในนิวเคลียสว่านิวคลีออนใช่ไหมนิวคลีออนเนาะนิวคลีออนนะครับ มันก็คือโปรตอนรวมกับนิวตรอนนั่นเองนะครับตัวอย่างเช่นเนาะอลูมิเนียมใช่ไหม27ใช่ไหมมี Z เท่ากับเท่าไหร่13ใช่ไหมแล้วก็แสดงว่ามีโปรตอนเท่าไหร่13ตัวแล้วก็อิเล็กตรอน13ตัวใช่ไหมแล้วก็แสดงว่ามีนิวตรอนกี่ตัวก็คือ มีนิวตรอนทั้งหมดก็คือเอาอะไรครับ27ลบด้วย13ก็เป็นเท่าไหร่14ตัวใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องของสัญลักษณ์มันใช่ไหม บางทีเขียนเนี่ยเขาอาจจะเขียนแค่ Al 27ก็ได้ใช่ไหมบางทีเขาไม่เขียน Z ใช่ไหมครับ สัญลักษณ์เนาะ ก็ไอโซโทปก็คืออะไรเหมือนกันนะธาตุที่มีตัวอะไรเหมือนกัน ตัวเลขอะไรนะ เลขอะตอมเหมือนกันใช่ไหมครับถูกป่ะตัว ใช่ไหม ตัว Z เหมือนกันใช่ไหมครับถูกป่ะมีตัว Z เหมือนกันใช่ไหมเรียกว่าไอโซโทปใช่ไหมครับ มีไอโซโทปอย่างเช่นคาร์บอนใช่ไหมคาร์บอน11คาร์บอน12คาร์บอน13แล้วก็คาร์บอน14ใช่ไหม เวลาอย่างทบทวนความรู้เก่านิดนึงถ้าสมมุติว่าจะหาอายุวัตถุโบราณใช้อะไรหาคาร์บอนอะไร
คาร์บอน14
10อะไร12หรือ14
สี่
14เนาะถูกป่ะ14ใช่ไหมครับนี่คาร์บอน14ใช่ไหม อันนี้มันก็จะมี2คำก็คือ iso อะไรนะ บาร์ใช่ไหมก็คือตัวอะไรเท่ากันนะตัว A เท่ากันใช่ไหมแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือไอโซโทนก็คือมีจำนวนอะไรครับนิวตรอนเท่ากันใช่ไหม ก็ อย่างเช่นใช่ไหม Cl 37ใช่ไหมไอโซโทปของมันก็คือแล้ว Cl 35ใช่ไหม แล้วก็ไอโซบาร์มันก็คือ S 37แล้วก็ไอโซโทนก็คือ K 39ใช่ไหมครับใช่ไหมวันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างใช่ไหมไอโซโทปไอโซบาร์แล้วก็ไอโซโทนของอะไรครับ Ca 37ไอ Cl 37นะครับ เนาะตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ นี้เรามาดูตรงนี้ ประจุใช่ไหมประจุอิเล็กตรอน1ตัวก็ 1.6 ใช่ไหม ประมาณ 1.02 ใช่ไหมคูณ 10 ยกกำลังลบ 19 โปรตอนก็ประจุเท่ากันใช่ไหมอันนี้อยากรู้ว่าภายในนิวเคลียสมีประจุเท่าไหร่ก็เอา Z ใช่ไหมครับคูณกับ E เข้าไปใช่ไหมถูกป่ะ Z คูณกับ E เข้าไปนิวตรอนไม่มีประจุใช่ไหมครับแล้วก็วัดได้ยากด้วยนะนิวตรอนเนี่ยนะครับแล้วก็มวลของมันก็คือเนี่ยตรงนี้นะครับมันก็คือจะมีหน่วยที่เรียกว่า
บอใบไม้ไว้เพื่ออะไรอะครับ
Atomic Mass Unit ใช่ไหมหรือ
อ่าทำไมอะ
AMU หรือ U ก็ได้ใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ย 1U มันก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 1.660559 คูณ 10 ยกกำลังลบ 27 กิโลกรัมซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วมันมาจากอะไรครับ 1 ส่วนด้วยอะไรเลขที่เรียกว่า Avogadro number ใช่ไหม 6.02 ใช่ไหมคูณ 10 ยกกำลังลบแต่คูณ 10 กำลัง 23 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ลองดูนะครับ มวล 1U เนี่ยมันสามารถเขียนในรูปของพลังงานก็ได้เพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกก็คือมันมีสิ่งที่เรียกว่าพลังงานมวลนิ่งใช่ไหม E เท่ากับ mc square ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับลองดูนะมวล 1U เนี่ยตรงนี้นะ มีพลังงานก็คือ 931.494 MeV ต่อ c square ใช่ไหม นั้นมันมาจากตรงนี้เนาะ
เมกะอิเล็กตรอนโวลต์
มวล 1U ใช่ไหมครับก็คือมีมวลเท่ากับเท่านี้ 1.660559 คูณ 10กำลังลบ27 ใช่ไหมคูณกับ c กำลัง2ใช่ไหมมันก็ออกมาในรูปของเท่านี้ก็คือ 1.492 ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยคูณ 10กำลัง 10 แต่หน่วยของจูลใช่ไหมครับทีนี้ถ้าทำในหน่วยของอะไร อิเล็กตรอนโวลต์ก็เอาอะไรหาร 1.6 คูณ 10 ยกกำลังเท่าไหร่ครับลบ 19 หารเข้าไป แล้วแปลงจากอิเล็กตรอนโวลต์ธรรมดาให้เป็น MeV ใช่ไหมครับมันก็เลยได้เท่ากับเท่านี้ก็คือ 931.494 MeV นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มวล 1U ก็มีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับก็คือ 931.494 MeV เนาะเพราะฉะนั้นถ้าต้องการรู้ว่ามวลมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็เอาอะไรไปหาร c กำลัง2ไปหารแค่นั้นเองใช่ไหมมันก็จะได้ค่ามวลออกมาว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับมันก็เลยกลายเป็นเนี้ย 1U เลยมีค่ามวลเท่ากับ 931.494 MeV ต่อ c กำลัง2นะครับ นั้นตรงนี้คือค่ามวล 1U นะครับเนาะ มีค่ามวล 1U เดี๋ยวเอาไปใช้ ตรงนี้มันต้องเอาไปใช้นะครับก็คือในตอนที่เราหาสิ่งที่เรียกว่าเขาเรียกพลังงานยึดเหนี่ยวนะครับพลังงานยึดเหนี่ยวเนาะ นี้ขนาดของนิวเคลียสนี้ก็รวบรวมมาให้เนาะนี่ก็พื้นฐานทั่วไปแล้วก็คือ มันศึกษามาจากแบบจำลองอะตอมทั่วก็คือค่อยๆวิวัฒนาการมาค่อยๆศึกษามาเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายเนี่ยมาจบที่ว่า นิวเคลียสเป็นลักษณะที่เป็นอะไรทรงกลมใช่ไหมครับแล้วก็มีรัศมีนิวเคลียสเนี่ยก็คือ r เท่ากับ r0 คูณกับ a กำลัง3ใช่ไหม a กำลัง1/3ขอโทษไม่ให้ a กำลัง3ใช่ไหม square root ที่3ใช่ไหมของ a ใช่ไหม มันก็คือ a ตรงนี้ก็คือ เลขมวลใช่ไหมครับแล้วก็ r นี่คือรัศมีของโปรตอนหรือไฮโดรเจนใช่ไหมครับมันก็คือลองดูนะครับมันก็คือประมาณนี้ คือมีค่าประมาณด้วย 1.2 คูณ 10 ลบกำลังลบ5นะครับ ก็ ถามว่าทำไมมันอยู่ด้วยกันได้ก็มีสิ่งที่เรียกว่าแรงเลยนะ นิวเคลียส ขอโทษแรงนิวเคลียร์ใช่ไหมซึ่งเป็นแรงที่เป็นระยะสั้นใช่ไหมดึงดูดทั้ง ทุกอย่างเนี่ยไว้ด้วยกันใช่ไหมครับถูกป่ะตรงนี้อาจารย์ไปเร็วนิดนึงเนาะแล้วก็ การที่นิวคลีออนข้างในอยู่ด้วยกันได้เพราะว่ามันมีแรงนิวเคลียร์ใช่ไหมครับดึงดูดมันไว้ใช่ไหม ดึงดูดมันไว้เป็นแรงระยะสั้นทีนี้ถ้าเราดูนะครับเทียบกันเนี่ย แล้วก็ ถ้าแรงนิวเคลียร์เนี่ยเทียบให้แรงนิวเคลียร์เป็น1ใช่ไหม แรงอื่นๆนี้เป็นไงดูเป็นไงฮะเล็กลงไปเลยใช่ไหมครับจาก1เป็นเท่าไหร่1ส่วนถ้าแรงแม่เหล็กใช่ไหมแรงแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย1ส่วนด้วย137ใช่ไหมยิ่งแรงโน้มถ่วงนี่เท่าไหร่เหลือแค่เท่าไหร่10กำลังลบเท่าไหร่38เพราะฉะนั้น โลกใช่ไหมมีขนาดใหญ่ใช่ไหมแรงดึงดูดของโลกเนี่ย น้อยกว่าแรงดึงดูดของ แรงนิวคลีออนข้างใน นิวเคลียสต้องเยอะแยะนะครับถูกว่าต้องเป็นกี่เท่าเห็นไหมครับถูกว่า10กำลัง38เท่าใช่ไหมครับถูกว่านั้นก็คือ ขนาดเล็กแต่แรงที่ดึงดูดไว้ด้วยกันก็มีค่าเป็นไงใหญ่ใช่ไหมถูกว่าแรงมีขนาดมากนะครับก็อันนี้เป็นการเปรียบเทียบให้ดูเนาะอันนี้เรามาดูนะครับ กราฟของความเสถียรของนิวเคลียสเนาะโดยปกตินะครับถ้า มันจะเสถียรเนาะก็คือกรณีที่ Z เท่ากับ N นะครับ แต่ว่ามันถ้า Z ถ้า N มากกว่า Z เนี่ยก็คือจำนวนนิวตรอนมากกว่าโปรตอน นะครับเดี๋ยวนะ ขอโทษครับนิวเคลียสหนักเนี่ยนะครับ จะเสถียรเมื่อ N มากกว่า Z หรือจำนวนนิวตรอนมากกว่าโปรตอน นะครับเพราะว่าเมื่อจำนวนของโปรตอนเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแรงผลักในทางคูลอมป์ก็เป็นไงมากขึ้นใช่ไหมมากขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ถามว่า จะทำยังไงใช่ไหมครับเพื่อที่จะทำให้แรงผลักนั้น มันเขาเรียกมันจะทำให้ นิวเคลียสอยู่ด้วยกันได้เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะแก้ได้คือต้องเพิ่มจำนวนอะไรนิวตรอน เพื่อที่จะให้แรงดึงดูดข้างในเป็นไงครับไอแรงนิวเคลียร์มีชนะแรงไฟฟ้าใช่ไหมก็คือดึงมันไว้ด้วยกันได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ แต่ว่ามันก็จะบอกว่ามันก็จะมีอีกว่าถ้ากรณีที่ Z มากกว่าเท่าไหร่ครับ83แล้วก็ A มากกว่าเท่าไหร่209เนี่ยมันจะเป็นอะตอมที่ค่อนข้างเป็นไงครับ ไม่เสถียรเพราะฉะนั้นไม่เสถียรมันก็เกิดการอะไรสลายตัวใช่ไหมพอมีการสลายตัวก็จะมีครึ่งชีวิตอะไรที่เราเรียนใช่ไหมอย่างเช่นยูเรเนียม235ใช่ไหมสลายตัวให้อะไรทอเรียมเป็นต้นใช่ไหม สลายตัวแล้วให้ได้ให้อนุภาคอะไร แอลฟาใช่ไหมหรือถ้าตัวอื่นอาจจะให้เบต้าหรือจะให้แกมมาใช่ไหมหรือว่า อนุภาคอื่นๆตามมาด้วยใช่ไหมครับก็คือมันก็คือตอนที่มันไม่เสถียรมันก็จะมีการสลายตัวนะครับให้ธาตุอื่นออกมาด้วยนะครับ เนาะ ก็จะมีตัวอย่างของอนุกรมของการสลายตัวอยู่นะครับทีนี้เรามาดูเนาะคำว่าไอ้แรงนิวเคลียร์เนี่ยหรือ binding energy คืออะไรใช่ไหมครับทีนี้ สมมตินะครับ อาจารย์มี ฮีเลียม1ตัวใช่ไหมฮีเลียมนี่คืออะไร He 24ใช่ไหมครับถูกป่ะฮีเลียมใช่ไหมหรืออนุภาคแอลฟาใช่ไหมครับ แอลฟามีโปรตอนกี่ตัว24 He 24โปรตอนกี่ตัว He 24 2ข้างล่าง4ข้างบนใช่ไหมงั้นมีโปรตอน2ตัวนิวตรอนกี่ตัว2ตัวอิเล็กตรอนอีก2ตัวทีนี้ มวลของฮีเลียมก็จะมีมวลค่า1ใช่ไหม อาจารย์ถามว่าถ้าสมมุติว่าเรา ขนาดมวลของอิเล็กตรอน2ตัว รวมกับขนาดมวลของโปรตอน2ตัวรวมกับขนาดมวลของ นิวตรอนอีก2ตัวมันจะมีค่าเท่ากับมวลของฮีเลียมไหม เท่าไหม มวลของอิเล็กตรอน2ตัวรวมกับมวลของ โปรตอน2ตัว รวมกับมวลของนิวตรอนอีก2ตัว มันจะมีค่าเท่ากับมวลของฮีเลียมไหม เท่าหรือไม่เท่า เท่าไหม คำตอบคือ ไม่เท่า ใช่ไหมคิดว่าไหนมากกันระหว่างมวลของอนุภาคย่อยๆรวมกันกับมวลของฮีเลียม อันไหนมากกว่ากัน อันที่เป็นอะไรย่อยๆใช่ไหมรวมกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถามว่าไอ้มวลตรงนี้เปลี่ยนไปเป็นอะไรใช่ไหม มวลตรงนี้มันก็จะกลายเปลี่ยนไปเป็นเหมือนกับสิ่งที่เรียกว่าคือมันเป็นการ convert นะระหว่างมวลกับพลังงานก็คือมันจะหายกลายไปเป็นอะไรครับ พลังงานยึดเหนี่ยว ใช่ไหมมันก็คือว่า ตรงนี้เนี่ยอย่าลืมว่าแต่ว่ามันต้องอาศัยเรื่องของพลังงานมวลนิ่งนะ E เท่ากับ mc square นะครับเพราะฉะนั้นพลังงานยึดเหนี่ยวเนี่ยนะครับ มันก็คืออะไรครับมันก็คือผลต่างของไอ้มวลย่อยๆใช่ไหมครับกับมวลของอะตอมนั้นๆ นะครับ เนาะมันก็คือผลต่างของมวลย่อยๆใช่ไหมกับมวลของอะตอมนั้นๆคูณด้วยพลังงานของมวลกี่ U 1 U ใช่ไหมครับมันก็คือเพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูเนาะมันก็คือความแตกต่างระหว่างพลังงานที่มีค่าเท่ากับพลังงานยึดเหนี่ยวใช่ไหมก็คือถ้าเราดูดีๆเนี่ยนะครับก็คือว่าถ้าตามคำที่อธิบายคือค่ามวลของนิวเคลียส มีค่าน้อยกว่ามวลรวมของแต่ละนิวคลีออนที่นำมารวมกันเป็นนิวเคลียสใช่ไหมและเนื่องจาก มวลมีพลังงานก็คือ E เท่ากับ mc square ใช่ไหมดังนั้นพลังงานทั้งหมดของระบบที่ถูกยึดเหนี่ยวอยู่ซึ่งก็คืออะไรครับระบบของนิวเคลียสจะน้อยกว่าพลังงานโดยรวมของนิวคลีออนแต่ละตัว ใช่ไหมครับโดยที่ความแตกต่างของพลังงานนั้นมีค่าเท่ากับอะไรครับพลังงานยึดเหนี่ยวใช่ไหม จริงๆบางทีเนี่ยเราอาจจะรวมพลังเขาเรียกมวลของอิเล็กตรอนไปก็ได้แต่ว่ามวลของอิเล็กตรอนเมื่อเทียบกับมวลของโปรตอนแล้วโปรตอนกับนิวตรอนแล้วเป็นไง มันน้อยกว่ามากๆใช่ไหมครับถูกป่ะมันก็คือ ถ้าเรากลับไปดูหน้าแรกใช่ไหมครับ ไม่ใช่หน้าแรกหน้าสอง เนี่ย นะแป๊บนึง ดูตรงนี้นะครับ มวลในหน่วยของ พลังงานเนี่ยก็คือมวลของโปรตอนเนี่ยมันใหญ่กว่ามวลของ อิเล็กตรอนต้องกี่เท่าเนี่ยใช่ไหม900เป็น กี่เท่าต่อเป็นเท่าไหร่ถ้าคูณ2ก็ เป็นเกือบ 2,000 เท่าใช่ไหมครับถูกป่ะมัน ก็1,800 กว่าเนี่ยใช่ไหมครับถูกว่ามันใหญ่กว่าต้องเยอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเวลาเราคิดเขาเรียกพลังงานยึดเหนี่ยวเนี่ยเขาก็ไม่คิด พลังงานของอิเล็กตรอนก็มีนะครับทีนี้ลองดูนะครับวิธีการคิดก็อย่างนี้ใช่ไหม ก็ เห็นไหมครับก็คือว่า มวลของไอ้ตรงนี้ก็คือมีโปรตอนกี่ตัวนะ2ตัวแล้วก็นิวตรอน2ตัวมันก็คืออะตอมของอะไร ฮีเลียมอย่างที่อาจารย์บอกใช่ไหมครับถูกป่ะ มันต้องรวมพลังงานใช่ไหมครับก็คือพลังงานที่เรียกว่าพลังงานยึดเหนี่ยวมันถึงจะมีค่าเท่ากับอะไรครับมวลของโปรตอน รวมกับมวลของนิวตรอนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการคิดก็คือนี้หาพลังงานยึดเหนี่ยวคืออะไร เอามวลของอะไรครับอิเล็กตรอนบวกกับมวลของอะไร โปรตอนแล้วก็บวกมวลของอะไรครับนิวตรอนใช่ไหม ลบด้วยมวลของอะตอมนั้นๆใช่ไหมครับแล้วไปคูณพลังงานเท่าไหร่ 1U ใช่ไหมครับ 1U ก็คือเท่าไหร่ครับ 931.494 MeV เนี่ยใช่ไหม มันก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าพลังงานยึดเหนี่ยวออกมาซึ่งถ้าเราดูนะครับ เนื่องจากว่ามวลของโปรตอนกับมวลของอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับ คือขอโทษ บางทีลองดูนะครับ Z คูณกับ Me ใช่ไหมกับ Z คูณกับ Mp เนี่ยแต่อย่าลืมว่ามวลของ E อิเล็กตรอนบวกกับมวลของโปรตอนก็คือมวลของอะไรนั่นเองไฮโดรเจนอะตอมนั่นเองใช่ไหมบางทีเนี่ยนะครับเขาอาจจะเขียนงี้เนาะก็คือผลต่างของมวลก็คืออะไรครับ Z ใช่ไหม คูณกับมวลของไฮโดรเจนอะตอมใช่ไหมบวกกับ ก็คือ A ลบ Z ก็คือจำนวนนิวตรอนใช่ไหมครับคูณกับมวลของนิวตรอนลบด้วยมวลของ อะตอมนั้นๆนะครับลบด้วยมวลของอะตอมนั้นๆนะครับอันนี้ก็คือ แล้วไปคูณด้วยพลังงาน 1U มันก็คือพลังงานยึดเหนี่ยวของ นิวเคลียสนั่นเองนะครับเนาะพลังงานยึดเหนี่ยวของนิวเคลียสนะครับทีนี้ลองดูนะครับ ก็ ถ้าเราดูนะครับก็อันนี้ก็คือเหมือนกับไอ้หน้าที่อาจารย์สรุปให้ก่อนหน้านี้นะครับจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีกราฟตรงนี้ก็คือเป็นเขาเรียกพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออน ในนิวเคลียส มันมีนิวคลีออนอยู่ใช่ไหม ซึ่ง ถ้าเราสังเกตดูนะครับก็คือว่าไอ้ช่วงเนี้ยไอ้ช่วงที่มันแรงเงาตรงเนี้ยมันก็คือช่วงที่มีพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออน สูงที่สุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นบริเวณเนี้ยนะครับเสถียรหมดครับใช่ไหม เพราะว่านะครับแรงยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนเป็นไงครับสูงไหมสูงใช่ไหมครับถูกป่ะสูงเพราะฉะนั้นบริเวณตรงเนี้ยเสถียรทั้งนั้นนะครับ แถวๆนี้เสถียรหมดนะครับแต่ว่าถ้าเลย ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยพอแถวปลายๆตรงเนี้ยถ้า A ประมาณ200ตรงเนี้ยเริ่มไม่เสถียรแล้วครับเนาะ นะครับมันจะมีการอะไรสลายตัว ให้เขาเรียก ปลดปล่อยเขาเรียก อนุภาคแอลฟาเบต้าแกมมาออกมาใช่ไหมตอนที่มีการสลายตัวของสารที่เรียกว่าสาร กัมมันตรังสีนะครับเนาะ มันจะมีคำว่ากัมมันตภาพรังสีกับกัมมันตรังสีอ่ะเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาดูกันว่าตกลงแล้วมันเรียกอันไหนให้ถูกนะเพราะบางทีเนี่ย คนจะเรียกสับสนกันเนาะ ครับเนาะอันนี้ลองดูนะครับพลังงานยึดเหนี่ยวของ ออกซิเจน16นะครับ แล้วก็ให้หาพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนนะครับอันนี้ ออกซิเจนใช่ไหมครับมี Z เท่ากับเท่าไหร่ออกซิเจน Z เท่ากับเท่าไหร่จำได้ไหม8ใช่ไหมแสดงว่าตอนนี้มันมีโปรตอนกี่ตัวนะ8ตัวนิวตรอนกี่ตัว8ตัวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ยากนะ หาพลังงานยึดเหนี่ยวก็ binding energy จากอันนี้ใช่ไหมครับ <coughs> อะไรนะนี่ก็จะถามหาสูตรอย่างเดียว ดูสิว่ามันทำอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนั้นอ่ะเดี๋ยวสูตรเอาไว้ทีหลังนะ ลองดูนะครับก็วิธีการหามวลก็เอามวลของ โปรตอนก็คือมวลของไอไฮโดรเจนอะตอมเนี่ยเนาะ กี่ตัวนะ8ตัวใช่ไหม รวมกับมวลของนิวตรอนกี่ตัว8ตัวใช่ไหมครับแล้วไปลบกับมวลของอะไรครับมวลของออกซิเจนออกซิเจนเลยใช่ไหมครับ มวลของออกซิเจนมันคือถ้ามวลของ นิวตรอน8ตัวกับมวลของโปรตอน8ตัวเนี่ย